สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดงานประเพณีทำบุญกองข้าวเปลือก และหุ่นฟางเมืองพิชัย ประจำปี 2568 ณ บ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหัก ตำบลในเมือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ นายภูริวัฒน์ โชตินพรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานเปิดงานประเพณีทำบุญกองข้าวเปลือก และหุ่นฟางเมืองพิชัย ประจำปี 2568 ซึ่งจัดขึ้นโดยคณะกรรมการดำเนินการจัดงาน ร่วมกับเทศบาลตำบลในเมือง และประชาชนชาวอำเภอพิชัย นายนิตนิชัย บุญสุวรรณ นายอำเภอพิชัย กล่าวว่า การจัดงานประเพณีทำบุญกองข้าวเปลือก ถือเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของชุมชนอำเภอพิชัย ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ด้วยความเชื่อเรื่องการบูชาแม่โพสพ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ ความอยู่เย็นเป็นสุข และเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและชุมชน โดยข้าวที่ประชาชนนำมาทำบุญ ล้วนเป็นผลผลิตที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของเกษตรกร ซึ่งสะท้อนถึงความศรัทธา ความสามัคคี และการยึดมั่นในภูมิปัญญาท้องถิ่น ภายในงานยังจัดกิจกรรมหลากหลาย เช่นการประกวดหุ่นฟาง เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำบุญกองข้าวเปลือกจากประชาชนในพื้นที่ การออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น การแสดงดนตรี เป็นต้น นายภูริวัฒน์กล่าวชื่นชมความร่วมมือของประชาชนอำเภอพิชัย ที่ร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีอันทรงคุณค่า พร้อมย้ำว่า งานประเพณีนี้ไม่เพียงเป็นการสืบสานวัฒนธรรม แต่ยังช่วยสร้างรายได้ เสริมเศรษฐกิจชุมชน ลดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม และเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนอัตลักษณ์เมืองพิชัยให้คงอยู่ต่อไป งานประเพณีทำบุญกองข้าวเปลือกและหุ่นฟางเมืองพิชัย จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 ธันวาคม 2568 ณ บ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหัก ตำบลในเมือง อำเภอพิชัย และเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมตลอดทั้งวัน
ทางด้านหน้าอนุสาวรีย์ได้มาตั้งแถวนะครับ ทาง ฝั่งนะครับ พิทักษ์รักษามนุษย์ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
บ้านทุกท่านนะคะ ไปนั่งด้านในค่ะเพราะว่าเก้าอี้มันไม่เต็มเนาะ
เกษตรกรรมคือการปลูกข้าว จึงมีความเชื่อในเรื่อง
บอกแสดง เห็นถึงความรัก ความสามัคคีในพื้น
ของเราให้เจริญงอกงามแพร่พันธุ์ให้กับ
ขอเสียงปรบมือดังๆ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ พิธีเปิดของเรา
เมฆเลยนะครับ
นะคะอยู่บนเมฆเลยนะคะเราแม่เราก็บอกว่า ภาพนี้เป็นภาพที่สวย
ทำบุญกองข้าวใหญ่ของอำเภอพิชัยของเรานะครับ
ค่ะเชิญค่ะ เมื่อท่านได้ เข้ามหาบูชาแล้วนะคะนำบายศรีมา เต่าเมื่อกี้เห็นเต่าหดยืดหดได้ด้วยนะ เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะทุกท่านเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ
ดูใครไม่ไปเราจะรายงาน
ตำบลไหนยังไม่มาคุณครูเช็ครายตำบลได้เลย
เร็วค่ะเร็วค่ะตอนนี้ใกล้เวลานะคะท่านประธาน
ยกมือใส่ไฟหน่อย
มาครบ
ครับ
คนหน้ามะเฟืองขอลูก หน้าผู้ใหญ่สมมาตรหน้าผู้ใหญ่สมมาตรนึกไม่
ครบไหมครับ
ครบไม่ครบก็ครบอะ
นี่เป็นราชการทั้งในส่วนของ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับและของอำเภอต่างๆ
ทางด้านหน้าและสองคือพิธีบวงสรวงหน้าอนุสาวรีย์
ท่านเป็นพื้นที่ไม่เต็มนะครับเรียนเชิญทางส่วนของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
และอาหาร แรดอย่างเราชอบอยู่ลำพัง แต่ก็จริงๆแล้วแรดมีความหมายดีๆมากมายเลยนะอย่างแรกคือความแข็งแกร่งและ ถึงเราจะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ
ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ